เว้ย แกโอเคนะเว้ย แกทำอย่างกับมีคนขี้ใส่หน้าแกเลยอ่ะ
แจ็คกี้ฉันแค่รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยอะที่ต้องเป็นเด็กรับใช้ของวินสตันตอนอยู่อเมริกาฉันยังทำงานได้เป็นก้อนอยู่เลย
ไม่เอานะเว้ย แค่อดทนแค่นั้นเอง เขาซื่อสัตย์พอ เดี๋ยวเขาก็เล่นค่ายให้เราเองแหละนะ
แต่คนเราจะรอโอกาสให้เข้ามาในมือเองไม่ได้หรอกนะ บางครั้งเราต้องหาโอกาสนั้นและคว้ามา
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน
มันถึงเวลาที่เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วเราต้องพิสูจน์ให้วินสตันกับซันอองยีเห็นไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปไหนเลยจะมีอะไร เกิดขึ้นในอีก 2-3 วันนี้ไหม
เชี่ยมีสิวะ ด็อกอายกำลังขนสินค้าเถื่อนเข้ามาเนี่ยสนใจไหมอะเพื่อน
มันอาจจะดีสำหรับด็อกอายแต่มันอาจจะมากไปและเร็วไปสิ่งสุดท้ายที่ต้องการคือมีคำว่าเรดโพติดก้นฉันอยู่
ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆเองได้ยินกันว่ามีแต่พวกไอ้หน้าโง่ชั้นต่ำเท่านั้นแหละที่ไล่ตามหามันอยู่อะตอนเนี้ยแต่ถ้าเราได้มาแล้วตัดส่วนแบ่งมาให้วินสตันได้เยอะๆแล้วก็เขาต้องประทับใจมากแน่ๆไม่มีทางที่เขาจะไม่เล่นค่ายให้เราแน่เลยหลังจากนั้นน่ะ
ต้องไม่มีอะไรที่จะสาวตัวกลับไปหาวินสตันหรือเราได้ด้วย
แน่นอนเลยพวกแม่งจะไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นเราอะถ้าไม่เสือกโดนจับได้อะนะ
ไม่หรอกเนอะถ้าแกไม่ทำเสียแผนเนี่ยมาเถอะขึ้นรถเลย
ได้เวลาที่จะเผชิญโลกภายนอกแล้วเว้ย
เอารถตู้มาจากไหนอะ
ลุงฉันเปิดอู่ตรงหัวมุมนี่เองอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ถูกขโมยมา ฉันว่าฉันอยากจะมีแฟนแบบเป็นตัวเป็นตนสักทีแล้วว่ะ
<laughs> งั้นเลย
แกคิดว่าเป็นจูหมวยดีไหมวะ
แล้วแกไม่กังวลว่าเธออาจจะไม่อยากคุยกับแกเลยเหรอ
ไม่ว่ะ ถ้าเรื่องอย่างนั้นมาอยู่ฉันแล้วก็ฉันคงไม่ได้จีบใครพอดีแล้วแก ไม่คิดหาใครบ้างเลยเหรอ
ฮะ หาคนคบเหรอ เออตอนนี้ยังไม่มีผลกับชีวิตฉันเท่าไหร่หรอก
ก็อาจจะ ดูฉันสิ
ฮ่าฮ่า นายเป็นงั้นแน่แจ็คกี้ แล้วของที่อยู่ด้านหลังมันอะไรเนี่ย
ก็ของที่กูเพิ่งขโมยมาเมื่อครั้งที่แล้วนั่นแหละ
ของเหรออะไร
ก็ยางรถจอคอม CRT แล้วก็อีกเพียบเลย
ใครมันบ้าพอจะขโมยจอ CRT ปอนๆนั่นวะ
เอาหน้ากากไปใส่เร็วแต่ไอ้พวกด็อกอายรู้ไม่ได้ว่าเป็นเราน่าจะมียามอยู่ 2-3 คน
ไม่ต้องดับเครื่องนะ ใครกล้าเข้ามา
มึงมาหาที่ตายได้ควาย
เฮ้ยมีเรื่องเว้ย เดี๋ยวทำไมแม่งไม่เป็นไรเลยฆ่าไม่ให้ตาย
พวกมันมากันเพิ่ม เว้ยแกมันโคตร hardcore เลยว่ะแกจัดการพวกแม่งโดยตัวคนเดียวอ่ะ นาฬิกาน่าจะอยู่ในโกดังนั่นแหละ เฮียมันเอาของนี้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฉันมันตกถนนไปเลยทำได้แล้วเว้ยทำได้แล้วรอแป๊บเดียวฉันจะไปนาฬิกามา เร็วหน่อยแจ็คกี้เร็วหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ไว้ได้มาแล้วเว้ย แม่งเอ้ยนี่มันโคตรบ้าเลยว่ะ เราได้มาแล้วโว้แม่งเอ้ยเราได้มาแล้ว ดูนี่สินาฬิกาแคมเบรียอื้อเลย
นั่นน่ะที่เราพยายามขโมยกันมา
นาฬิกาถูกๆนี่นะอะไรนะ มันจะราคาถูกยังไงแจ็คกี้นี่มันนาฬิกาปลอม อ้าวชิบหายแล้วตำรวจมาไว้รีบซิ่งเลยแล้ว แม่งมากันยกกรมได้ไงเนี่ย ทำไมพวกแม่งไม่เว้นพวกเราไว้สักกลุ่มบ้างวะ
น่าจะพ้นแล้วละ
ใช่พ้นแล้ว เฮ้ยรู้ละทำไมว่าถึงมีคนร้ายเยอะจังในฮ่องกงอ่ะ ก็ตำรวจไม่โคตรกากเลยว่ะ
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ด็อกเอย
ไม่รู้สิมันก็เป็นแค่ไอ้โง่แล้วก็ไอ้ง่างประเภทหนึ่งที่แม่งมีคนใหญ่คนโตอยู่เบื้องหลังอ่ะ
ก็แค่เรียมคนนึงไม่ต้องสนใจแม่งหรอก
แหม เว้ยแกเพิ่งจะกลับมาแกควรจะรู้ว่าใครเป็นใครก่อนที่แกจะพูดถึงหัวหน้าอย่างนั้นน่ะ
ฟังนะ เมื่อถึงเวลาเราต้องลุกขึ้นสู้กับคนแบบนั้นไม่ต้องสนว่าใครจะอยู่เบื้องหลังแม่ง แล้วเราจะมาเจอกับใคร
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
แน่ใจนะว่าฉันไม่ต้องอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อนฉันจัดการเองได้เชื่อใจฉันสิ
ก็ได้แล้วแต่
เฮ้เว้ย วันนี้แกทำได้ดีมากอะ เอาไปสักเรือนนี่ แกควรได้มัน
เยี่ยมในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ